สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมานำเสนอเรื่องธรณีพิบัติภัยนะครับ อ่าธรณีพิบัติภัยมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ อันแรกคือแผ่นดินไหว สาเหตุเนื่องมาจากแผ่นดินไหวมีการเคลื่อนตัวทางธรรมชาติส่วนมากเป็นการปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการสะเทือนของแผ่นดินเนื่องมาจาก การ ปล่อยปลดปล่อยพลังงานเพื่อระบายความร้อนที่สะสมไว้ภายในโลกออกมาอย่างฉับพลันเพื่อปรับความสมดุลของเปลือกโลกลงสู่ที่ แผ่นดินไหว จากการกระทำของมนุษย์ มีทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่นการระเบิดการทำเหมือง สร้างอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อน หรือหรือใกล้เขื่อนรอยเลื่อน การทำงานของเครื่องจักรกล การจราจรรวมถึงการเก็บขยะนิวเคลียร์ไว้ใต้ดินด้วยนะครับ อ่าต่อไปเป็นผลกระทบและสาเหตุสำคัญนะครับผลกระทบของแผ่นดินไหวผลกระทบจากแผ่นดินไหวมีทั้งทางตรงและทางอ้อมเช่นทำให้เกิดพื้นดินแตกแยกภูเขาไฟระเบิดอาคารสิ่งก่อสร้างพังทลายไฟไหม้แก๊สรั่ว ท่อระบายน้ำและท่อประปาแตกคลื่นสึนามิแผ่นดินถล่ม เส้นทางคมนาคมเสียหายถูกตัดขาดทางถนนและทางรถไฟบิดเบี้ยวโค้งงอเกิดโรคระบาดปัญหาเรื่องสุขภาพจิต ของผู้ประสบภัยความสูญเสียชีวิตของและทรัพย์สินรวมถึงทางเศรษฐกิจฮะ อ่าสามสาเหตุสำคัญ อันที่ยกผมตัวยกตัวอย่างมาเออมีได้แก่อ่าแผ่นดินไหวที่เอ่ออันแคส แผ่นดินไหวแมกนิจูด เจ็ดจุดเก้า เกิดขึ้น ในประเทศเปรูบริเวณชายฝั่งตะวันออกของอเมริกาใต้ ทำให้ทรัพย์สินเสียหายมากกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และชาวเปรูเสียชีวิตมากกว่า หกหมื่นหกพัน ราย ซึ่งส่วนมากเป็นผลมาจากตึกถล่ม นักธรณีวิทยากล่าวว่าแผ่นเปลือกโลก อเมริกาใต้ยังเคลื่อนที่อยู่ไปทางตะวันตก สู่แผ่นมหาสมุทรแปซิฟิกดังนั้นแผ่นดินไหวรุนแรง แผ่นดินไหวรุนแรงตามแนวฝั่งจึงมีโอกาสเกิดขึ้นอีกได้ อ่าที่สองแผ่นดินไหว แคชเมียร์ แผ่นดินไหวแมกมาแมกนิจูด เจ็ดจุดหก ในแคชเมียร์ประเทศปากีสถาน สามารถรู้สึกได้เกือบทั่วทั่ว ทั่วปากีสถานและตอนเหนือของอินเดียเลย ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า แปดหมื่น รายและบาดเจ็บเกือบ เจ็ดหมื่น คน อาคารบ้านเรือนถูกพังทำลายมากกว่าพันหลังดินถล่ม หินถล่มและอาคารพังเสียหายเป็นสาเหตุทำให้ผู้คนไร้ที่อยู่และพื้นที่บางแห่งถูกตัดขาดการช่วยเหลือเป็นเวลาหลายวันครับ ต่อไปก็มีแผ่นดินไหวในฮันชิน แผ่นดินไหวแมกนิจูด หกจุดเก้า ในโกเบประเทศญี่ปุ่น หรือเรียกว่าแผ่นดินไหวโกเบ เหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นี้ฆ่า ชีวิตผู้คนมากมายกว่า ห้าพัน ราย และสร้างความเสียหายมากกว่า ร้อยล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งว่ามีมูลค่าสูงสุดในประวัติศาสตร์เนื่องจากอาคารมากกว่า สองแสน แห่งถูกถล่มและเสียหาย นั่นอยู่ในพื้นที่ ที่มีค่าครองชีพสูง นอกจากนี้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญยิ่งนักที่ แผ่นดินไหวในโกเบครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับ การครบรอบหนึ่งปีของแผ่นดินไหว ในนอร์ทอีสต์ ต่อไป เป็นคลื่นสึนามิ คลื่นสึนามิเกิดเกิดจาก การกระทบกระเทือนที่ทำให้น้ำปริมาณมากเกิดการเคลื่อนตัวเช่นแผ่นดินไหวดินถล่มภูเขาไฟระเบิดใต้มหาสมุทร หรืออุกกาบาตพุ่งชน ในสาเหตุต่อไปนะครับเมื่อแผ่นดินใต้ทะเลเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างกระทันหันทำให้ น้ำทะเลเกิดการเคลื่อนตัวเพื่อปรับระดับให้เข้าสู่จุดสมดุลและ จะก่อให้เกิดคลื่นสึนามิ การเปลี่ยนแปลงรูปร่างของทะเลมักเกิด เมื่อเกิดแผ่นดินไหว เนื่องมาจากการขยับตัวของเปลือกโลกซึ่งจะเกิดบริเวณที่ขอบเปลือกโลกหลายแห่งแผ่นเชื่อมต่อกันเรียกว่ารอยเลื่อน ต่อไปผลกระทบและสามสาเหตุสำคัญนะครับผลกระทบ สูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน เช่นบ้านเรือนเสียหาย ระบบสาธารณูปโภคถูกทำลาย กระทบต่อ การประกอบอาชีพของประชาชน เช่นการประมงการค้าขายต่างๆครับ สาเหตุสำคัญสามสาเหตุสำคัญที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ มีสึนามิแปซิฟิก เกิดในคศหนึ่งเก้าสี่หก แผ่นดินไหวในหมู่เกาะ อาลิเซียน ในปีคศหนึ่งเก้าสี่หกก่อให้เกิดคลื่นสึนามิที่ถาโถมเข้าสู่ฮาวาย และ ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าคน มหันตภัยสึนามิที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นส่งผลให้เกิดการก่อสร้างระบบเตือนภัยสึนามิสำหรับบรรดาประเทศ ที่ตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งสมุทรแปซิฟิกฮะ ต่อไปคือสึนามิประเทศญี่ปุ่นนะ เกิดในคศหนึ่งเก้าแปดสาม เป็นคลื่นสึนามิที่ส่งผลกระทบไปทั่วญี่ปุ่นโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ เกิดการเคลื่อนไหวขนาด เจ็ดจุดแปด ส่งผลให้เกิดคลื่นสึนามิที่สูงกว่า สิบ เมตร เข้าถล่มชายฝั่งตะวันตกของญี่ปุ่นโดยเฉพาะจังหวัด อาโอ โมริและจังหวัด อากิตะ ทำให้มีผู้สูญเสียชีวิตมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ นาย บาดเจ็บอีกประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ นาย ต่อไปก็เป็นคลื่นสึนามิ กูส กูส กูสฟานเด Good Friday น่าจะใช่นะครับ Good Friday อ่ะ Good Friday เกิดในคศหนึ่งเก้าสี่หกคือสึนามิ Good Friday นี้เป็นแผ่นดินไหว Good Friday ขนาด เก้าจุดสอง ที่เกิดขึ้น ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิถาโถมเข้ามาชายฝั่ง แอนตาร์กติกา โคลัมเบีย แคลิฟอร์เนีย ชายฝั่งแปซิฟิก ในในสหรัฐอเมริกาทำให้ประชาชนสูญเสีย ชีวิต ทำให้ สูญเสียชีวิตประมาณหนึ่งร้อยสิบสองคน คลื่นสึนามินี่มีความสูงประมาณหกเมตรเลย ซึ่งอยู่ห่างออกไปจากแคลิฟอร์เนีย มีผู้เสียชีวิตอีก สิบเอ็ดคน ต่อไปเป็นดินถล่มนะครับ สาเหตุของดินถล่มนั้น มีสองอย่าง สาเหตุจากธรรมชาติ สาเหตุธรรมชาติก็มีเช่นฝนตกหนัก การถล่ม การเกิดดินถล่มในประเทศ การละลายของหิมะ อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้เกิดขึ้นทางธรรมชาติ สาเหตุจากมนุษย์สาเหตุจากมนุษย์นี่เกิดจากการก่อสร้างเชิง เขาที่ลาดชัน การเกษตรในพื้นที่ลาดชันเชิงเขา การกำจัดพืชที่ปกคลุมและตัดไม้ทำลายป่าครับ ผลกระทบและสามเหตุการณ์นะครับ ผลกระทบของดินถล่ม บ้านเรือนพังทลายถูกทับถมของเศษดินหินทรายที่ไหลมากับน้ำ ผู้คนและสัตว์เลี้ยงได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียชีวิตมากมาย พืชผลทางเกษตรกรรมเสียหาย เส้นทางคมนาคมต่างๆถูกทำลายฮะ สามสาเหตุสำคัญที่ผมยกตัวอย่างมาก็มี น่าจะเป็นของประเทศไทยนะครับ ที่ บ้าน อู่ท่า เกิดดินถล่มลงมาปิดบ้าน เรือนประชาชนทำให้มีผู้เสียชีวิตเก้ารายนะครับถือว่า เยอะนะครับและบาดเจ็บอีกสิบสองคน และบ้านเรือนเสียหายหนึ่งหลัง และมี เสียหายบางส่วนอีกเก้าหลังครับ มาเป็นบ้านต้นขนุน มีผู้เสียชีวิตนี่ประมาณหกราย สูญเสียหายแบบ หนึ่งรายซึ่งหายไปเลยและบ้านเรือนเสียหายแบบ สามสิบเอ็ดหลังหรือเสียหายมากบางส่วนมากกว่านั้น ต่อไปเป็นบ้านกระทูเหนือ มีผู้บาดเจ็บ ประมาณสองร้อยสามสิบนายบ้านเรือนเสียหายมากกว่าโอ้ พันห้าร้อยหลัง พื้นที่เกษตรกรรมเสียหายถึง หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่เลย ที่มูลค่าก็ พันล้านบาทเลยเนาะอู้เยอะเลย อ่าต่อไปเป็นหลุมยุบ สาเหตุของหลุมยุบนะครับสาเหตุของหลุมยุบไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นธรรมชาติเท่านั้นทั่วไปอาจจะเกิดจากการกระทำของมนุษย์เช่นการใช้งานดิน ทางด้านชลประทานการสูบน้ำ เพื่อการก่อสร้างและพัฒนาหรือการก่อสร้างและส่งผลกระทบให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางน้ำหรือระบบทางน้ำธรรมชาติใหม่ หรือการปล่อยน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่ง จากที่กล่าวมานี้ทำให้เกิดดินยุบได้ใช่ครับ หรือการ บรรทุกของหนักมากเกินไปถนนที่รถบรรทุกวิ่งมากๆก็อาจจะเกิดได้ครับ แล้วก็ต่อไปก็เป็นการละลายเกิดซึ่งหลุมยุบเนี่ยเกิดจากการละลายของหินปูนหรือหิน โดโลไมต์สามารถเกิดขึ้นได้ง่ายเมื่อหินชนิดนี้ โผล่พ้นผิวดิน รอยแตกรอยแยกในหินจะทำให้เป็นช่องว่างทำให้น้ำหรือน้ำใต้ดินที่เป็น กรดไหลผ่านและทำให้เกิดการ ละลายขึ้น หลุมยุบขนาดที่จะเกิด จะเกิดจะทำให้เกิดหุบเขาขนาดเล็กหรือพื้นที่ทรุดตัว แบบตื้นครับ อ่าอันนี้เป็นผลกระทบและก็สาเหตุสำคัญของ หลุมยุบนะครับผลกระทบของหลุมยุบเนี่ย แม้จะไม่ร้ายแรงเท่าพวกเอ่อภัยพิบัติอื่นๆแต่นับว่าไม่น้อยทีเดียวเลยนะครับ อีกทั้งการยุบตัวของดินเหล่านี้เนี่ยยังช่วยบอกการเตือนเราเกิดเกิดปรากฏการณ์อื่นๆที่จะตามมาอีกด้วย อืมอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ผมยกตัวอย่างมันก็ในน่าจะเป็นฟลอริดาหนึ่งในพศหนึ่งเก้า ขอโทษขออภัยครับหนึ่งเก้าแปดห้านะครับ หลุมยุบในเขตชนบท ที่เอ่อก็ไม่เกิดไม่ก่อความเสียหายมากนักกลายเป็น หนองน้ำให้สัตว์สัตว์เลี้ยงในเขตนั้นจะใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยถือว่าดีถือว่าดี ไปเป็นฟลอริดาหนึ่งเก้าเจ็ดสี่หลุมยุบที่เกิดขึ้นในปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่นี้ห่างจากจุดสำคัญของเมือง ใหญ่ไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ในภาคใต้ของฟลอริดาซึ่งทำความเสียหายไม่พอประมาณเลยครับ ต่อไปนะครับเป็นฟลอริดาหนึ่งเก้าแปดห้าเหมือนกันเป็นปีเดียวกันครับมีหลุมยุบขนาดกว้างในบริเวณลานหน้าบ้านของ ชาวบ้านครอบครัวครอบครัวหนึ่งในฟลอริดาเช่นกัน และมีปริมาณน้ำเต็มหรือผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยครับ อ่าต่อไปเป็นดินเอ่อแผ่นดินเหลว สาเหตุนะครับสาเหตุเกิดจาก โดยปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดการในระหว่างที่แผ่นดินไหวปัจจัยที่ทำให้เกิดดินเหลวลงรุนแรงคือสภาพน้ำใต้ดินด้วยเหตุนี้โครงสร้างที่มีความหนาแน่นสัมผัสสูงจะจมและพังทลายลงและโครงสร้างที่มีความหนาแน่นสัมผัสต่ำจะถูกยกขึ้น ปรากฏการณ์นี้สามารถทำให้เกิดอาคาร คอนกรีตเสริมเหล็กทั้งหลัง จมหรือยุบได้เลย แทนที่จะหักพังและ หักพังจากแผ่นดินไหว ต่อไปนะครับในจุดที่มีดินปนทรายจำนวนมากพื้นที่จะเสียหาย มั่นคงจากแรงเสียดทานของแผ่นดินไหว และเกิดการ และเกิดแรงเฉียงแรงแรงเฉียงระหว่างอนุภาคของทรายในพื้นที่ดังกล่าวระดับน้ำใต้ดินจะดันตัวขึ้นผ่านเม็ดทรายเนื่องจากแรงสั่น ทำให้เกิดความเค้น และความเค้นลดลงหรือกลายเป็นศูนย์ จะเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินเหลวในบริเวณพื้นที่ดินจะเสียความดันอย่างกระทันหันครับ ผลกระทบนะครับผลกระทบมีผลกระทบคือผลกระทบที่ทำให้เกิดแผ่นดินเหลวต่อสภาพแวดล้อมนั่นหรอ ที่สร้างขึ้นสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมากอาคารฐานรากรับน้ำหนัก โดยตรงบนทรายซึ่งเป็นของเหลวจะสูญเสียการรองรับอย่างกระทันหันซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาคารทรุดตัวลงอย่างรุนแรงและผิดปกติก่อให้เกิดความเสียหายของโครงสร้างรวมถึงการแตกร้าวของ ฐานรากและความเสียหายต่อโครงสร้างอาคารครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็นที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับเมื่อ หก ตุลาคม พศหกสิบเอ็ดสำนักงาน สำนักงานข่าว รอยเตอร์ รอยเตอร์รายงานความคืบหน้าโศกนาฏกรรม คลื่นยักษ์สึนามิซัดถล่มเมือง ปาลูบนเกาะ สุลาเวสีของอินโดนีเซีย หลังเกิดแผ่นดิน <coughs> แผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดห้า ริกเตอร์ ประเทศต่อไปก็เป็นประเทศญี่ปุ่น เหตุที่แผ่นดินไหวที่ ฮอกไกโดมีลักษณะที่เป็นพิเศษ กว่าที่เคยพบเห็นมาก่อนคือพื้นที่ดินหลอมเหลวเป็นโคลนมีผู้เสียชีวิต ราวร้อยละแปดสิบ เกิดจากการขาดอากาศหายใจและถูกทับถมอยู่ใต้ ชั้นโคลน หนามีความประมาณ เอ้ยขอโทษนะครับใต้ชั้นโคลนใต้ชั้นโคลนหนาที่เกิดปรากฏการณ์แผ่นดินเหลวนี่ครับต่อไปเป็นที่ซานฟรานซิสโก ห้องแถวซานฟรานซิสโกเกิดปรากฏการณ์แผ่นดินเหลวอย่างหนักทำให้บ้านเมืองได้รับความเสียหายอย่างมากและมีผู้พบเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายรายครับ เอาละครับผมก็ขอจบการรายงานเอ่อเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมาก